เอามาเนื้อคู่ The Final Answer แล้วนะครับ 23 กุมภานี้จะออนแอร์ตอนแรกนะ
จ้า
เดี๋ยวเขาจะมีอีเวนต์ใหญ่โตมากพี่พูดไว้เลย เอาล่ะ
เออ
มา อาทิตย์ที่แล้วพูดถึงขวัญใจนะจ๊ะจำได้ไหม เรื่องนี้มันเกิดขึ้นเพราะว่าขวัญใจอยากจะรู้ว่าเนื้อคู่ของนางคือใคร
ครับผม
แล้วเขาก็เปิดนิมิตธิดาว่ามันมีอยู่ 2 ประตูนะฮะ
อ่า
ซึ่งคนคนนี้ 1 ประตู 601 โจศักดิ์ชานารีนะฮะ หนุ่มซกมกเซอร์ตะกละนะ ปากสุนัข
เดี๋ยวนี้พูดถึงโจหรือพูดถึงซันนี่
อ๋อโจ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 
โจนะยังมาโจนะ
<laughs> แล้วก็มีความใฝ่ฝันอยากเป็นนักดนตรีที่กลาสตันเบอรี่นะฮะโอเคมาดูกัน
ครับ
character โจหลักๆ คือเรื่องเจ้าชู้
ครับ
วันนี้พี่ก็จะรวบรวมมาว่าตั้งแต่ที่เราดูมาโจเนี่ยมีผู้หญิงคนไหนมาแล้วบ้างมา
อ่า
คนแรกเลยใครจะจำได้บ้างสาวหมวยคนนี้ที่เปิดตัวมาตอนแรกว่าโจเจ้าชู้เปิดเลยครับ
ใครอ่ะ
เพื่อนฉันเองแพทอภิรดี
เอาพี่แพทมาเล่น
<laughs> นี่คือเหมือนคนดูจะรับรู้เลยว่านางแบบ
มีเมียแล้วทำไมไม่บอกอ่ะ
ว่ามีผู้หญิงมาที่ห้อ่งได้เลยค้างคืนแล้วก็
ใช
เอาแม่
มีเมียทำไมไม่บอกก็แสดงว่าโจก็
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่
เออ
แม่อะลูกคุณแม่
ด้วยนะธิดา
อะมีเมียแล้วก็มาหลอกหนูอ่ะ
คนต่อไปครับคนนี้
บอกว่าโสด
ตัวจี๊ดเลย ได้ยินชื่อพริกแกงนะฮะเผ็ดจริงๆเลยนะตัวแค่นี้
น้องพีค
น้องพีคนะฮะ
บาบูบาบูบาบู
บาบู
มาบักบูเลยเรา
ตัวนี้พริกแกงนี้อยู่นานสร้างความสั่นสะเทือนให้กับขวัญจงขวัญใจเลยไปให้ทั้งคนในคอนโดนะฮะ
ทำไมเขินไม่ได้เป็นลิงนาของพี่แกน่ารักจะตายนะบาบูบาบูบาบู
ครับ
คนที่สาม
เอาไม่เอาลิงไม่เอา
ไปจ้า
สัมภเวสีโจก็ไม่เว้นนะฮะ
เขาชื่อลำเจียกใช่ไหม
ผีลำเจียก
เอ
เราก็
เอมณีของ
๋
ซื้อดอกไม้แบบไทยๆมาให้
เรา
จริงๆจะซื้อมะลิมาให้แต่
ซึ่งก็เกือบความเจ้าชู้เนี่ยเกือบจะโดนนางลากกลับไปให้
มันหมดก็เลย มาทั้งพวงเลยดีกว่า
กลับไปพบนู้นอะนะ
ตายใช่ แล้วก็มาเป็นต่อไปขวัญใจฮะ
มาคบขวัญใจเหรอ
ขวัญ ใช่ก็ที่เขามาบอ
ขอโทษแกเรื่อง
อ๋ออ๋อ
กรักกันไง ใครที่ดูที่นั่นก็จะจำได้นะที่มาสารภาพรักหน้าห้องอะเนาะ
ไม่เป็นไรหรอก
จ้ะ
ฉะนั้นนี่ขอมาฝาก
คืนนั้นแกเมา
โอเค แต่มาดูแบบเบี้ยบ้ายรายทางบ้าง
มาก ไม่คิดอะไร
โอ้มีเบี้ยบ้านรายทาง
ใครจะจำได้ใครจำได้ไหมว่าคุณวีเคยแบบว่าโต้วาทีและโจมตีโจด้วยเรื่องผู้หญิงที่ผ่านมาในอดีต
ใช่ใช่วันนั้นฉันเมามาก ฉันก็เลยจะมา
จ้ะ
ขอโทษแก
อ่ะเปิดอันต่อไปเยอะมาก
ที่เห็นอยู่นี้ คือสถิติของผู้หญิงที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของคุณโจ
เดี๋ยวเตรียมงานพอสนะ
โดยช่วงระยะเวลาที่ผมทำการสุ่มคือเมื่อ
เดี๋ยวเตรียมพอสนะ
7 ปีที่แล้ว หรือตั้งแต่ตอนที่คุณโจเพิ่งเข้ามาอยู่ในคอนโดแห่งนี้ใหม่ๆและเลือกฐานข้อมูลเฉพาะความสัมพันธ์ที่คุณโจพาขึ้นห้องเท่านั้น
โอ้ พาขึ้นห้องนะ
เก็บมาตอนไหนแว่นเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ไม่ใช่เหรอ
อ่ะพอสไม่รู้จะบอกว่าไม่ต้องซูมก็ได้รูปเหล่านี้รู้ป่ะเบื้องหลังคืออะไร
ใครอ่ะ
พี่อะไปตามเอาเฟซบุ๊กเพื่อนพี่ในคณะแล้วก็ไปขอรูปพวกมันมาทั้งหมด <laughs> ใช่
อ๋อ ให้มาเป็นเมียโจร ดีดี
ก็จะมีสวยบ้างผีบ้างนะ
เพราะว่าเพื่อนเธอ ฉันเคารพรุ่นพี่ทุกคนพี่รุ่นพี่ทุกคนมีความสวยงามในตัวเอง
เอามาคนต่อไปคนต่อไปโอ้ยคนนี้เพิ่งมีข่าวครึกโครม
อ่ะเปิดต่อจากคลิปหน้า
นะ นี่ สายลับ
อ๋อคุณเมพิชนา
ที่แม่ขวัญใจส่งมาสืบจำได้ไหม
เป็นไรอ่ะ
ครับ
อุ้ย
เออ
อย่าเพิ่ง
นะ
ไปรู้จักกันด้วยเหรอ
คุณเมดีดี
ฟ้าไง นี่โจจำฟ้าไม่ได้เหรอ
ฟ้านะฮะ อ่ะ
ก็คืนนั้นไงเรา
สวยไปแล้วดีไปแล้วมาฝั่งแบบ ใครจะจำได้ไหมว่าโจเคยมีผู้หญิงคนหนึ่งมาชอบนะ
ครับ
น้องจิต เปิดโจจำได้ไหม
ทำไมเป็นแบบนี้ล่ะคะ
แนนนั่นเหรอ เอาเป็นรุ่นน้องคณะนะครับชื่อแนนนั่น
แบบนี้ยังไงพี่ก็เป็นของพี่อยู่
จำได้ไหมเพราะว่าโจแบบจัดคลื่นหัวแล้วนางชอบมาก
อ๊อบ พี่มาจากนครมาไฮยโลก
เออ อ่ะโอเค
เอาพี่กินอะไรกันดี
พอครับ
จะกาแฟกับ
พอแล้วพอแล้วแต่หลังๆสังเกตไหมว่าโจไม่ค่อยเจ้าชู้นะ
เออ
ตั้งแต่พอเป็นแฟนกับขวัญใจอะไรเงี้ยฉันก็ยังแบบเออมันไม่ค่อยเจ้าชู้ดีกว่าเดี๋ยวนี้อะไรเงี้ย
หยุดนะ
มันแต่มาดูกันในซีซั่นนี้
อ๋อ เออเออเออ
นางจะยังเจ้าชู้หรือว่าจะอะไรยังไงนะฮะแล้วก็
เขาเห็นก็เยอะนะ
เน่
อ่า
ไปถ่ายมาดู
เออ
เอามาว่าเรื่องความรักเสร็จแล้วก็ต้องมาลุ้นกันว่าซีซั่นนี้มันจะยังไงนะครับมาถึงเรื่องอาชีพบ้างนะฮะโจเนี่ยเปิดเลยครับเราก็รู้กันว่าโจเนี่ยเป็นนักดนตรีเล่นแบบตาม
ครับ ตามบับตามบาร์
ผับ ใช่ก่อนหน้าก็คือเล่นตามบาร์ปกติแล้วค่อยมาเล่นบาร์เกเรถูกไหม
จ้ะบาเกเรของต่อ
ใช่ต่อต้นข้าว แล้วจริงๆอ่ะโจอ่ะรับเจ้าอีกอย่างหนึ่งนะถ้าใครจะจำได้คือนางแบบ
เป็นดีเจ
ไม่ดีเจทีหลัง
อ้าวเหรอ
นางแกะคอร์ดกีตาร์ให้กับหนังสือดนตรี
ไม่จำไม่ได้แล้วอ่ะ
จริงๆมันมีแต่พี่ก็หามาไม่เจอมันเยอะมันเบอร์มันแบบเล็กๆมาก
อ๋อ
โอเค
เอาตอนนี้พี่ธิดานึกว่าร้องให้ตัวเอง
ใช่แล้วโจก็มีวงดนตรีชื่อวงจำได้ไหม
อะไรไซโคลนเหรอ
ถูกต้องอ่ะเปิด เหมือนเล่นแฟนพันธุ์แท้เลยเนาะ
ไซโคลน
อ๋อ
ซึ่งจะบอกให้ฟังว่า
พายุลูกเล็กๆทั้ง
คนซ้ายคือกี้คนขวาคือคิงคอง
ครับ
สามคนนี้เคยมีวงดนตรีกันจริงๆนะ
ค่อยๆก่อตัว เอาประสบการณ์
สมัยตอนพี่ซันนี่
อ๋อ
ไปแสดง
อ่ะเรียนจบใหม่
โอ
จนบัดนี้
ๆชื่อวงจำ
้
มันกลายเป็นพายุลูกใหญ่
ไม่ได้แล้วอ่ะนางเล่นกันแบบตามผับทองหล่ออะไรอย่างนี้เลย
ที่พร้อมจะพัดถล่มตึกแกรมมี่แล้ว
ครับ
แต่ตอนนี้ก็แบบแตกตัวไปแล้ว แล้วไซโคลนอ่ะเคยไปเปิดเล่นกันอีกรอบหนึ่งสามคนเนี้ยที่ RCA ด้วยนะตอนมันมีอีเวนต์เหมือนแบบให้คนมาดูอ่ะ
อืม จ้ะ
จริงๆนะครับอ่ะแล้วจำได้ไหมว่าโจก็เกือบออกอัลบั้ม
อ่า
4 PM เปิดครับ
4 p.m. 4 โมงเย็น ภาพเต้นโอ้ยคนเต้นตามกระจาย
ใช่ เพลงนี้ถ้าใครจะจำได้เป็นเพลงของคุณเป๊กนะ เป๊กผลิตโชคอ่ะ
เออ โอโซนตายอ่ะเจอวงเนี้ย
<laughs> ดีดีเนาะตอนนี้ใครเขียนนะก้องว่า
โอ้ยถ้าพูดอย่างเงี้ย พี่ปุกกี้ พี่ปุกกี้ชัวร์ฉันเชียร์ แต่จริงตอนที่ฉันขำจนเล่นไม่ได้พี่ปุ๊กกี้เขียนนะ ฉันเดาทางเขียนของเธอได้หมดนะ
ฉันไปแก้บทตอนท้ายดีกว่ายังไม่ถ่ายนี่
โอ้ยอย่าแก้นะ
ใช่ปะยังไม่ถ่ายในอวสานอะ
ถ่ายวันพฤหัสนี้
ฉันไปแก้ดีกว่า
แก้ไปแหละไม่มีที่ตื่นอย่างเงี้ยหรอ
อ่ะโอเคแล้วก็อย่างเมื่อกี้ที่ก้องบอกว่าโจก็ไปทำเป็นอาชีพดีเจด้วยอ่ะคลื่นห่วย
ดีเจจำได้ตอนดีเจ
ดีเจคลื่นห่วยนะ
ครับเช่นเคยนะครับเราจะให้ทุกคนเปิดสายเข้ามาคุยกันนะครับ
ซึ่งแบบไม่ได้ขอสัมปทานอะไรอย่างงี้ไหม
ไม่ขอไม่ขอ
เล่าเรื่องราวห่วย
อยู่ๆปล่อยคลื่นไปแล้ว
ขโมย
ตัวเองนะครับว่าเรื่องใคร
ก็มีคนดักฟังได้อย่างเงี้ย
นางขโมยนางขโมย
ห่วยที่สุด แต่ถ้าถามว่าเรื่องใครห่วยสุดแล้วจะได้อะไรตอบเลยว่าไม่ได้นะฮะจะมาหวังอะไรก็เราขึ้นห่วยปะโท
โอเค อีกอันหนึ่งที่เป็น signature ของโจเห็นใส่กันอยู่เนี่ยขายดีทั่วบ้านทั่วเมืองคือเสื้อ
ทั้งของจริงของก๊อปเนี่ยนะ
It's me นะครับอ่ะที่ผ่านมาจำได้ไหมก้องว่าโจใส่เสื้อทั้งหมดกี่สี
ครับ อุ้ยจำได้แค่ว่ามีสีเทาอันนี้สีฟ้าสีชมพูตอนเป็นแฟนขวัญใจแค่นี้จำได้แค่นี้
อ่ะอันแรกสีเทาเปิดตัวมาด้วยสีเทาครับนี่อันนี้ตอนที่หน้ายังลิงนะหนุ่มซกมกเนี่ยนะต่อมาเป็นสีเขียว
เออ
นี่
มีเขียวด้วย
ช่วงที่ก่อนจะเป็นแฟนขวัญใจ
อ่า
แล้วพอเป็นแฟนขวัญใจเสร็จปุ๊บนางก็ in love ไงนางก็ใส่สีชมพู
ชมพู
แล้วพอนางเลิกนางก็กลับมา เป็นสีแต่อันตัวต่อไปจะมีความใกล้เคียงกับตัวแรกนะแต่ว่าจริงๆแล้วพี่คุยกับ costume พี่อาร์มมาโนดอะ
ครับ
เปิดเลยต่อเปิดต่อเลยครับมันอาจจะเหมือนตัวแรกเพียงแต่ว่ามัน จะจืดกว่า
อ๋อ
มันจะเป็นเทาแบบจางกว่าอันแรก
ครับ
อันแรกมันจะมีความเข้มของฟ้ามากกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วจำได้ไหมในอดีตโจเคยใส่เสื้อที่มีลายสกรีนอันนึง
โอ้จำไม่ได้
ก้องแต่ไม่ใช่แฟนตัวจริงอาตานตอบได้ไหมเพชรอะ
อะไรอ่ะ ลายสกรีนอันนึงเหรอ
ลายสกรีนตอนเรียนมหาลัยโจใส่อะไรฉันว่าคนดูทางบ้านตอบได้ พวกนี้นี่ออกไปเดี๋ยวนี้นะ
เขาไม่ใช่คนเขียนบทนะ
ถ้าทำงานกับ GTH จะต้องแบบรู้จักสิเบนตอบได้เปล่า
เดี๋ยวถ้าเธออ้างเหตุผลนั้นฉันอ้างเหตุผลหนึ่งเธอดับเลยนะ
ว่า
เธอดู ATM กี่ตอนละ อ่ะเปิด เสื้อลายสกรีนว่ามา
เปิด เฟี้ยวงอ
อ๋อเปิดมาก็จำได้
เห็นไหม
เออ
จำไม่ได้เนอะจะเป็น signature
It's me มากกว่า <laughs> จำได้มากกว่า
ก็นี่แหละนะทั้งหมดทั้งมวลของโจนะครับพอคร่าวๆเห็นภาพนะฮะลุ้นกันว่ายังไงแต่พี่พูดเลย
จ้า เออ
เราดูเซอร์ไพรส์ของฮีได้เลย ภาคนี้ฮีแบบอะไรเยอะมาก
ทั้งเรื่องอ่ะเอาจริงๆ
จริงๆจริงๆ
คือกล้องอ่ะไปเล่น6ตอนบท6ตอนที่อ่านอ่ะก็พูดทุกตอนว่าแบบนี่คิดกันยังไงมา
รอได้
แล้วเหลืออีก20กว่าตอนที่ยังไม่เห็นเหลืออีก10กว่าตอนที่ไม่เห็นบทนี่ไม่รู้ยังไง
รอชมพูดเลยอ่ะโอเค 23 กุมภาพันธ์นี้นะฮะ
อ่ะ